มันหมดอยู่แล้วพี่ว่าแต่ว่าทำให้มันเรียบร้อย ไม่ได้ไม่สวยแบงค์ เราไม่เอาผู้ชายคนนี้ผู้ชายเลยนะ ไม่ออกเลยนะ เอาไฟมาเผาก่อน เอาเทียนมาเผาก่อน สามพอ
บอกว่า เค้กยังไม่สนใจเลย อ่าเอาดิเอาดิอ่า
ขอให้คุณหนุ่ยนะคะในวันคล้ายวันเกิดวันที่สิบสี่วันแห่งความรักอะแล้วทุกคนก็รักคุณหนุ่ยทั้งนั้นเลยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงทำสิ่งใดก็สมให้ปรารถนาสมใจคิดทุกประการค่ะ รัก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 นะจ๊ะ รักทุกคนรักคุณนะคะทุกคนรักคุณ
รักกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ผมผมก็ขอบคุณพี่น้องชมรมทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับพูดมากแล้วน้ำตาจะไหล รักทุกคนนะ รักรักกันทุกคนนะสี่ห้าปีห้าปีแล้วรักทุกคนมีอะไรก็บอกกันได้ผมจริงใจทุกคนนะรักทุกคนรักพี่น้องทุกคน
ความจริงใจว่าจะไหลเด็ก
แหมทำงาน
เอาแบบผู้บ่าวสาว
รักรักทุกคนนะรักทุกคนนะใครมีอะไรบอกนะ
ในโอกาสที่คุณหนุ่ยเกิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันแห่งความรัก
Stop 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 ฟังก่อนค่ะฟังพอกล่าว
แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุข ทั้งประเทศและทั่วโลกนะครับ ก็เป็นวันที่โชคดีของคุณหนุ่ยนะเกิดในวันนี้ครับ แล้วก็ขอให้เราทุกท่านนะครับ มีความสุขมีความเจริญ คิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนา และขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยตลอดปีตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านผอมากนะครับ
คุณศักดิ์จะเอาบ้างไหม พี่อยาก
ห้ากว่าปีนะครับก็ทำให้เรามี มีความรับผิดชอบสูงนะครับและในหน้าที่การงานก็คิดว่าในอนาคตหนุ่ยแล้วก็ทั้งครอบครัว อบอุ่นดีนะน้ำตาสลายนะครับ ครับก็ก็ไม่มีอะไรครับก็คิดว่า ทุกคน happy นะ happy ทุกคนครับ
ครับครับครับแล้วแล้วแล้วอีกท่านหนึ่งที่จะลืมจะลืมไม่ได้ก็คือพี่นงครับพี่นงรักน้องมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่ที่ให้สถานที่นะพี่ก็เอื้อเอื้อเฟื้อนะเอื้อเฟื้อ ให้กำลังใจมาตลอด ให้ความเอื้อเฟื้อหลายๆอย่าง
คนแรกที่สอนเต้นรำ มีความ
ตาอ่อน
นับถือแล้วก็ รักและนับถือคุณหนุ่ยมากแล้วคุณหนุ่ยนี่ก็ทำให้เรา มีจิตใจอยากจะเต้นรำอยากจะเรียนค่ะ
ขอบคุณพี่มากมากนะครับ ของเราก็ผ่านอุปสรรคกันมาเยอะนะสี่ห้าหลายๆคนนะที่อยู่บุกเบิกกันมาครับ และขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ
เอาอาจารย์ติ๋วยังไม่ยังเอายัง
เอออาจารย์ติ๋วเนี่ยคนสำคัญที่สุด ถ้าไม่มีอาจารย์ติ๋วก็ไม่มีวันนี้
ลืมได้ไงเนี่ย
น้ำตาสิไหล
เขาเรียกว่าคู่หูคู่เฮียน ถ้าไม่คู่หูคู่เฮียนนะจะไม่มีวันนี้จริงๆจะไม่มีวันนี้จริงๆให้รู้ไว้ด้วย เพราะว่าไอ้ที่ฝ่าฟันมานะไม่ใช่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วก็มีวันนี้ได้ก็สองแรงแข่งขันนี่แหละค่ะ ไม่ธรรมดา
สามสี่คนเราเนี่ยที่ช่วยๆกันมา
ขอให้พวกเราก็รักกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะเพราะชมรมเราเนี่ยไม่จำกัดจำนวนค่ะรับเพิ่มเรื่อยๆนะคะแต่ขอให้ยอดน่ะห้ามลดลงนะคะเพิ่มได้ไม่เป็นไรนะคะพวกเราจะต้องสม่ำเสมอกันนะคะแล้วใครจะแต่งงงานอีกรอบก็ขอเชิญค่ะน้องชายคนนี้รักมากไม่ต้องกลัวมีอะไรนี่
นงประจานท่านด้วย
หน่วยได้หน่วยน้ำค่ะตาย
เดี๋ยววันวันที่สิบสามเดือนหน้าถ้าใครว่างไป เลี้ยงบ้านพักคนชราด้วยกันนะ สิบสามขออีกครั้ง ไม่ใช่งานผม
ก็ได้ที่ถ่ายเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้นะ
ถ่ายได้เปล่า เด็กๆเอาช้อนมาคนละคำ
มาสิหนูเอามาหมดเลยเนี่ยกันต้องเดินรอบกันเดินกันเดินอีกรอบ
เงียบไม่ร้องเพลงกันเลยอ่ะ
แวบ ร้องเพลงไปเลย
Happy birthday
ผมผม
พี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยไปรับเค้กกันก่อนเร็ว ยังใครจะลาตอนนี้จะทาน
<laughs>